มีหน่วยวันนั้นมามัน
ไอ้ที่
ยังมีหน่วยเด้อ
คุณวิชัยส่งมาให้นั่นก็ฝาเหลืองฝาเขียวฝาน้ำเงินแล้วก็แป้งนั่นแหละแป้งอะไร
เอาปุ๋ยใส่ มีหน่วยหันละก็โอ้สุดยอดละ
อยู่หลังรถผมอยู่อ่ะ
สุดยอด แต่ปัญหา ของ เถาเปิ้นบ่ได้เด็ดยอดแต่แรก มันก็เลยมีเครือเดียว
เขาจะต้องเด็ดยอด
ถ้าเด็ดยอดมันเด็ดยอดออก ที่เขาปลูกฝูงไว้เนาะ
เนี่ยดอกบานนั่นเก็บกินได้
มันจะมีสองเถา เถาละ5 หน่วย ต้นเดียวแต่มีสองแฉกออกไปอีก
ดอกบาน
แต่เดียวนี้มันป้นไปละห้ามเด็ด
ห้ามพ่นยาใช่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 
นอกจากเอาไปแกงใส่เห็ดอย่างเดียว
แต่พ่นยาอะไรเนี่ยอันนั้นเหมือน
อืม
นอก
กันเนี่ย
มันก็เลยมีเครือเดียว
วิธีคุณวิชัยเอามาเนี่ยฝาเหลืองฝาเขียวฝาน้ำเงินแล้วก็แป้งเหลือง
ก็เลยบอกว่า หนึ่งเครือ คือมันมีสัก5 หน่วย
เดี๋ยว
นี่เดียวนี่มันกำลังออกครับ
รวมตัวกำตัวนี้
อันแสดงว่าต้องได้เด็ดยอด
ถามว่าเจ้าของเปิ้น ผสมเกสรเองไหม โอ้อันนี้เก่งเฮ้ยผสม
ก่อนมันจะล่ม
นี่ผสมเองนะ
เกสรเอง
มันจะมีพึ่งครับ
บ่มีพึ่งได้ผสมเกสรด้วย
อันจะได้
แล้ว
ตนเอง
เด็ดยอด
ฉีดยาตัว ผสมเกสรไหมฮะสีน้ำเงิน
ครับ
อ๋อ
ใช้ทุกตัว
ที่มี3ตัวครับ
ใช่ครับ
สามตัว
ไม่ซื้อก็ต้องให้ซื้อแล้ว
ไม่ต้องไปเที่ยว อะไรนะเขาเรียกปิ้นตัวผู้เอาไปจิ้มตัวเมียไม่ต้องใช่ไหมฮะ
แต่ต้องทำ6 โมงเช้า
เจ้ามา
ถึง 9 โมง
อ๋อ
มาตัวผู้ตัวแม่ตัวผู้ตัวแม่อยู่นั่น
แต่บางวัด
เนี่ยเจ้าของสวนเนื้อนะ
บังเอิญวันนั้นตื่นสาย
เออ
อันนี้คนทำ
เขาบอกว่า เอาพออนุโลมห้ามเกินเที่ยง
อันนี้ดีขึ้นเยอะนะ อาทิตย์ที่แล้วผมมาตรวจ
เออ
จะให้ดีที่สุด 6 โมงเช้า
ใบไข่แห้งนั่นน่ะ
น้องมาขยับมานี่หน่อยนะชายถามแป๊บ
9 โมง
ฟื้นมาหมดแล้วเนี่ย
ให้ความรู้เกี่ยว
ครับ
การปลูกและประสบความสำเร็จหน่อยฮะวันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่นะพี่ฝน
เออนะ
วันนี้
วันนี้วันที่ 15ครับ
วันที่ 15ใกล้หวยออกอีกแล้ว
พรุ่งนี้ครับ
เอาฟักทองหวยออกดีกว่าเดี๋ยวเรามารู้กันฮะว่า เกษตรกร ตัวจริงก็คือทำจริง
ใช่
นะฮะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วต้องออกจากปากน้องเนี่ยแสดงว่าเป็นวิทยาทานสำหรับพวกเราแน่นอนนะฮะน้องครับน้าชัยขอถามให้เป็นวิทยาทานกับผู้ เกษตรกรในการมืออาชีพในการทำฟักทองเนาะ น้องได้เม็ดมาเนี่ยน้องเพาะก่อนไหม
เพาะก่อนครับ
เพาะก่อนได้กี่วันฮะ
ประมาณ10 วันแล้วมาปลูกครับ
วิธีการเพาะทำยังไงฮะ
ใส่ อะไรนะครับ
ห่อผ้า
ไม่ห่อนะครับ
ใส่
พ่อเลยครับเอาจิ้มพ่อเลยครับ
เอาจิ้มดิบๆกันเลย
ใช่ครับ
โอ้โหเอาดิบๆเลยเหรอ
ครับ
โอ้โหแล้วกี่วันมันโผล่ดิน
วันสองวันก็โผล่แล้วครับ
โอ้แล้วดินที่ว่าเอามาเพาะต้องเน้นดินอะไรฮะ
เอาดินสำเร็จรูปครับที่
อ๋อมอสอะไรพวกนี้เนาะขอโฆษณามอสไปเลยเนาะเพราะว่าอันดับหนึ่งในการเพาะกล้าอยู่แล้ว
จากมะพร้าวครับ
พอเราได้ต้นประมาณเอาฝ่าจะเอามาลงเนี่ยประมาณกี่วันฮะ
10 วันครับ
10 วันเลย
ครับ
แล้วมันยาวกี่ใบฮะ
ประมาณ3 ใบครับ
3 ใบ
ครับ
โอ้แล้วลงหลุมละเท่าไหร่ แถว
แถวละต้นครับต้นละ
ละต้น
ครับ
ห่างกันประมาณเท่าไหร่
เมตรหนึ่งครับ
เมตรหนึ่งเลย
เนี่ยครับนี่
แล้วร่องมันเท่าไหร่ฮะทำไมสวยอย่างนี้
เมตรกว่าครับ ร่องมันประมาณ5 เมตรครับ
5 เมตร ร่องกว้าง5 เมตรเลย
ครับ
แล้วมันยังโอ้โหเลื้อยแน่นเลยฮะพอดีช่องว่างของการแสงแดดเข้าเนาะ
ครับ
อย่างน้องเดินมานี่หน่อยฮะพี่ขยับมานี่เลยฮะ
ครับครับ
มา
เนี่ยเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ โอ้โหแล้วดอกสะพังสะพุยเลย นะฮะ
ลูกแล้วมีลูกแล้ว
โอ้
ดอกไม่ต้องการแล้ว
เทคนิคของการปลูกแล้วนะฮะปลูกแล้ว กี่วันถึงจะใส่ปุ๋ยฮะต้นกล้าลงดิน
ที่แรกใส่ปุ๋ยไปด้วยเลยครับ
ใส่ไปด้วยเลย
ครับ
รองพื้น
ลองขึ้นเลยครับ
รองพื้นสูตรไหนฮะ
สูตร จาก18นะครับ
อ๋อฮะ
18 88ครับ
18 88
ครับ
เบอร์สูตรเดียว
ครับ
โอ้รองก้น
ครับ
แล้วพอว่า ปลูกแล้วเนี่ยประมาณกี่วันใส่ปุ๋ยอีก ฮะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์7 วัน
ครับ
ใส่ปุ๋ยทีนี้ปุ๋ยเป็น
เป็น10 16 20ครับ
แล้วก็บวก4 6อะไรพวกนี้ไหม
ครับ ไม่ครับ
โอ้เอาโดดๆเลย
แล้วก็ 10 15 15ครับ แล้วก็ 13 13 21ครับ
อ๋อบวก15 โอ้บวก3สูตรเลย
ครับ
ป๊อดแล้วคลุกกัน1 ต่อ 1 ใช่ป่ะ
ครับ ครับ
โอ้แล้วก็ใส่ห่างกันประมาณ7 วันแล้วห่างกันอีกกี่วัน
10 วันอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้ในช่วงนั้นในระหว่างเนี้ยตั้งแต่ลงต้นกล้าลงดินเนี่ยฉีดยาอะไรบ้าง
ที่ให้มานะครับยา
อ๋อยาฮอร์โมนยากันเชื้อรา
พัฒนา
ยาเร่งราก
ครับ
แล้วก็ต้านไวรัส
ครับ
ใบหงิกใบงอ
ครับ
โอ้สวยมากเลยนะฮะนี่กี่ไร่ฮะเนี่ย
3 ไร่ครับ
3 ไร่ โอ้ใช้ต้นเมล็ด3 ซอง
ครับ3 ซองครับ
โอ้ยแล้ว กี่วันฮะตั้งแต่นั้นมาเราใส่7 วันครั้ง7 วันครั้งใช่ไหมปุ๋ย
ครับ บางทีก็เลยไปหน่อยครับ
โอ้แล้ว โอ้แล้วฉีดยาแล้วฮะฉีดยา
ทีละ7 วันครั้งหนึ่งครับ
7 วัน7 วันต่อ1 ครั้ง
ครับ
โอ้ทางใบเนาะ
ครับ
โอ้แล้วการให้น้ำนะฮะ
การให้น้ำก็ตามร่องนะครับ แล้วก็เอาน้ำลงร่องนะครับ แล้วก็เอา
เออ
ขันน้ำ
น้องเดินไปที่
ตักใส่ครับ
เดินไปที่นู่น โอ้ แล้ว พอ ปลูกไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยที่เห็นออกดอกเนี่ยกี่วัน
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งออกแล้ว
น่าครับประมาณ
โอ้ยทำไมมันอ้อล้อยังอะ <laughs> จริงๆแล้วมันต้องให้ได้40 วันเนาะ
ครับประมาณนี้
40 หรือ 45 วันนะมันก็จะออกผลดอกมันเนาะเนี่ยดอกเต็มเลย ไหนดอกตัวผู้ของน้องอะ
นี่ครับ
อ๋อนี่คือดอกตัวผู้ ดอกตัวเมียคือต้องมีลูกใช่ไหมฮะ โอ้สุดยอดเลย นะฮะ ในนับตั้งแต่นู้นมานะฮะจนถึงวันนี้เนี่ยกี่วัน ที่ลูกเท่าถ้วยกะไก่แล้วเนี่ย
ประมาณนี้ก็เกือบน่าจะเกือบ2
ถ้วยกะไก่แล้ว
เดือนแล้วครับ
2 เดือนแล้ว
เขาปลูกวันที่ประมาณ1 ตุลาครับ
โอ้ เหรอ เออนี่ลูกเท่าถ้วยกะไก่หมดเลยคิดว่าในหนึ่งต้นเนี่ยติดกี่ลูกฮะ
ประมาณ
ตอนนี้มีลูกอ่ะ
3-4 ลูกก็ได้
3-4 ลูกเลย
ครับ
ป๊าด ไม่ใช่ธรรมดานะสวัสดต้นละ 3-4 ลูกแล้ว นะฮะ
อันนี้กี่ไร่ครับ 3ครับ
3 ไร่ 3 ซอง นะฮะ
เดี๋ยวครับ ปลูกครั้งแรกครับ
คิด
โง่ครับ บางเทีมันบอกมีหนู
เนี่ยลูกใหญ่แล้วเนี่ย เนี่ย
พอมันตั้ง
ลูกเบ้งเลย ไอ้ตรงนี้น่าจะติดต้นมะม่วง รากมะม่วง
เกือบ2แล้วปลูกที่ประมาณที่1 ตุลาครับ
นี่แสดงว่าลูกเท่าถ้วยกับไก่แล้วเนี่ย คงจะประมาณตอนนี้อายุเท่าไหร่ฮะ40
มาไม่เอาเนี่ย
40 วัน แต่ถ้าว่าได้60 65 วันเก็บแน่นอน ถูกไหม โอ้สุดยอดเลยซิ่งนู้นเป็นอะไรฮะพริกเหรอ โอ
มาแล้วพ่อหลวงพ่อหล้วงไงเสื้อแดงเนี่ยพ่อหลวงเนี่ย
จริงๆแล้ว
โอ้มีการปลูกแบบ
วันมัน
คลุมผ้ายางเหรอฮะ
เนี่ยเดี๋ยวถามเลยดิพ่อหลวงมาแล้วน่ะ
คลุมผ้ายาง
พอไป
อืม
5 6 7 วันนี่มันจะมีใบ
นี่อยู่ในกลุ่มผม อันนี้ใช่วะนะเนี่ย
ครับออกไปไกลๆนะ
ดอก
ครับพอ10 วัน
นี่ป้าป่าเรา
เนี่ยพ่อหลวงมาละ
ไม่หลุดละมั้ง ไม่หลุดแล้วล่ะ น้องใช้ยาผสมฉีด
ไม่ละพ่อหลวงมาแล้วเดี๋ยวจะเดินไปด้วยไหมเดินพ่อหลวงไหม
ตรงนี้แหละเอาแค่ตรงนี้พอเดี๋ยวแดดร้อนแล้ว
ฝัง
ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ3 ไร่
แรงเบ่ง
นะฮะ
มันก็เป็นงออยู่นะไปปืดๆพอ
ก็ถือว่าเป็นวิทยาทานของความรู้ในการที่เปิดดูในการทำฟักทองแบบมืออาชีพได้ประสบความสำเร็จภายในนับมาถึงวันนี้ก็ออกลูกเท่าถ้วยไก่ก็ประมาณ40
แต่มันออกได้ ก็เลยว่า
วันหรือ45 วันนะฮะแต่ถ้านับจากนี้ไปนะฮะนับจากนี้ไปก็จะเป็น60 วันหรือ65 วันสูงสุดคงจะไม่ถึง70 วันก็ได้เก็บผลผลิตของฟักทองพันลายข้าวตอกจัมโบ้ของ
ปกติมันจะ
โครงการเกษตรลอยฟ้าน้าชัยครับ
60 อันนี้มันจะเก็บประมาณ3ชุด ครับชุดแรกก็คือไอ้หน่วยที่ติดเก้าติดเหลือก่อน